แม่พุ่มพวง
ต้องไหว้นะลูก
ตอนหนูขึ้นไปหนูรู้สึกว่าสายตาหนูไม่ใช่หนู
สเปคนิวตี้ใช่ออฟหรือไม่หาคำตอบ
สเปคของน้องนิวตี้เนี่ยเป็นแบบไหน
เป็นแบบพี่ออฟปะคะ ล้อเล่น
แล้วพี่เพิ่งจะมารู้เหมือนกันว่า เราอะชอบพี่
นักล่าฝันประชันหน้าท้าดวลตัวต่อตัว ความมุ่งมั่นที่ต้องฟันฝ่ากับโจทย์ใหม่ในทุกสัปดาห์นักล่าฝันทุกคนต้องตั้งใจอย่างเต็มที่เพื่อโชว์ที่ดีที่สุดบนเวทีเพื่อโชว์ที่จะพิชิตใจคนไทยทั่วทั้งประเทศผ่านการโหวตพบกับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงกับเรื่องจริงที่เหนือการคาดเดาในบ้าน True AF เพราะนี่คือปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia Season 6 Reality Show อันดับหนึ่งของเมืองไทย บรรยากาศในยามที่ต้องขาดนักล่าฝันผู้สร้างสีสันที่ใหญ่แสนอบอุ่นอย่างออฟจึงทำให้ดูเหงาไปเล็กน้อย กับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นของซานิสาวห้าวประจำบ้าน True AF อุบัติเหตุซานิเกี่ยวกับอาถรรพ์เพลงพุ่มพวงจริงหรือ
เมื่อวานน่ะหนูไม่รู้สึกตัวหนูรู้สึกแบบแปลกๆตอนตั้งแต่ตอนไหว้แม่พุ่มพวง
เป็นยังไงอะลูก ต้องไหว้นะลูก
ตอนหนูขึ้นไปหนูรู้สึกว่าสายตาหนูไม่ใช่หนู
ตั้งนะโมสามจบนะ แล้วก็ระลึกถึงแม่พุ่มพวง แล้วก็ ขอบคุณ นะลูก
คำพูดของแม่บุญกองทำให้เราได้นึกไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีในเพลงดาวเรืองดาวโรยเพลงที่คุณแม่อยากฟังนะคะแต่ลูกเนี่ยดันไม่ถนัดร้องเพลงนี้ในการขึ้นโชว์ต้องทำให้ดีที่สุดซานิได้ฝึกฝนจนทำได้ดีและขึ้นเวทีในครั้งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเหมือนกันจนกระทั่งมาถึงช่วงของการประกาศผลเธอเนี่ยต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะตลอดช่วงเวลาที่อยู่บนเวทีเนี่ยเธอต้องอาศัยเพื่อนนักล่าฝันคอยช่วยพยุงหลังคอนเสิร์ตจบจนกลับมาถึงบ้าน True AF แล้วซานิก็ยังต้องอาศัยเพื่อนๆเพราะอาการเจ็บขาจากอุบัติเหตุดังกล่าวจนกระทั่งคุณแม่เข้ามาถึงในบ้าน True AF
อุ้ย
แม่มา
จะเอาลิงมาด้วยพ่อบอกว่าอย่าไปเลยมันเข้ามากลัวว่าเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าแม่
ท่ามกลางความยินดีปรีดาของทุกคนแม่บุญกองได้ถามไถ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอและก็สอบถามเรื่องการไหว้ขอร้องเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ก่อนหรือไม่ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เรามักจะได้ยินมาเสมอว่าคนที่จะร้องเพลงของพุ่มพวงจะต้องได้รับการขออนุญาตการร้องเพลงเสียก่อนนะคะ
ตกเวที
ตกเวทีด้วยเดี๋ยวต้องเล่าไปถึงตอนอุบัติเหตุด้วยนะ
รู้สึกเหมือนไม่ใช่ตัวเอง
เออเป็นยังไงอะ
ขนลุกอะ
อืม
อืม
ตอนหนูขึ้นไปหนูรู้สึกว่าสายตาหนูไม่ใช่หนู
อืม
ถ้าเกิด อย่างเมื่อกี้ที่หนูดูหนูยังไม่รู้สึกว่าเป็นหนูเลยหนูรู้สึกว่า
อืม
นิ่งผิดปกติแบบตาหนูแทบจะ
หวาน
ลอย ลอยไปลอยมาแล้วตอนที่หนูขึ้นเวทีที่หนูรู้สึกตัวคือแค่ VTR อันสุดท้ายแล้วหนูก็หัวเราะอันสุดท้ายพอหลังจากนั้นหนูไม่รู้เรื่องแล้ว หนูยืนแล้วก็
อืม
คือไปแล้วไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
รู้แค่ เสียงรู้แค่ว่าตัวเองอ้าปากร้องเพลงแล้วก็เจ็บ แบบ
เจ็บไปตามเรื่องนั้นเลยอืม
เจ็บไปตามเรื่องแต่นอกนั้นไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม
อืม
มองใครมั่งหรือทำอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่รู้สึกตัวว่าร้องเพลง
เออแม่จะบอกถ้าหนูไม่รู้สึกตัวใช่ไหม
ไม่เมื่อวานน่ะหนูไม่รู้สึกตัวหนูรู้สึกแบบแปลกๆตอนตั้งแต่ตอนไหว้แม่พุ่มพวงอะ
เป็นยังไงอะลูก ต้องไหว้นะลูกอืม
นั่นแหละแล้วก็เอาทองคำเปลวมาติดอะพอตอนขึ้นอะรู้สึกว่า เหมือนอะไรแบบอยู่ข้างในอะ
อือฮึ
แบบว่าตาไม่แข็งตาแบบย้วย
เหรอ เออดีแล้วลูก
อะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อืม
พอแต่
ไม่ใช่
พอเข้ามาถึงหลังเวทีอะที่หนูตกอะที่หนูตกบันไดอะนั่นคือหนูหลุดแล้วอะหลุดจากข้างหน้าแล้วอะ
อืม อืม อืม
หนูเลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าแบบแม่เขามาช่วย
ใช
แบบมาเหมือนมาอยู่บนเวทีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
่ อืมอืม
พูดแล้วก็ขนลุก
นี่ก็เสร็จแล้วคืนนี้นะลูกนะแม่ก็จะบอกให้นี่ตั้งนะโมสามจบนะลูก
อืม
แล้วก็ ตั้งนะโมสามจบนะแล้วก็ระลึกถึงแม่พุ่มพวงแล้วก็
อืม
ขอบคุณนะลูก
อืม
ที่ให้พรนะ ที่ให้พรให้นี่ร้องได้ทำได้
อืม
นะ
แต่ยังไงเรื่องนี้เราก็ไม่สามารถพิสูจน์กันได้นะคะ ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดีกว่าค่ะ สเปคนิวตี้ใช่ออฟหรือไม่หาคำตอบ
สเปคของน้องนิวตี้เนี่ยเป็นแบบไหน
เป็นแบบพี่ออฟปะคะ ล้อเล่น
แล้วพี่เพิ่งจะมารู้เหมือนกันว่า เราอะชอบพี่
เรื่องราวความรักความผูกพันที่เกิดขึ้นในบ้าน True AF เป็นความรักอันบริสุทธิ์ การได้อยู่ร่วมกันที่บ้านหลังนี้ตลอด 24 ชั่วโมง พวกเขาได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านหลังนี้ จึงอาจจะเกิดความประทับใจขึ้นเหมือนคู่นี้ค่ะ
แล้วหนูดูแลใคร
เซ็งมากเลย
แล้วหนูดูแลใคร
เหลืออยู่คนเดียว
ใครเอ่ย
อุ๊ย
อ๋อ
ขอแจง ที่ให้
ทายถูกใช่ป่ะ
ทายผิดครับ
ทายผิด
อ้าวทำไมตอนแรกทายผิด
ก็ตอนแรกทายผิดแล้วเพิ่งจะมารู้ทีหลัง
คือหนูอะ เอาแบรนด์ไปให้เขาแล้วตอนคือหนูไม่รู้จะทำอะไรให้หนูก็ตอนเช้าหนูก็แอบเข้าไปในห้องเอาแบรนด์ไปตั้งแล้วก็ตั้งอย่างดีหนูจัดของให้เขาด้วยอะรู้ป่าวว่าเก็บของให้
รู้
หลบตาทำไม
รู้ป่าวว่าปูที่นอนให้
รู้
เรียกดิหลบตาทำไม
แล้วบอกหนูไม่ทำอะไรได้เหรอ
เฮ้ย
แล้วหนูก็แบบ
แล้วก็ทายผิดด้วย
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ผมนึกว่าคือมี
พูดเล่นเฉยๆงอนนิด
แม่บ้าน
ครับ
เดียวหายแล้ว
แม่บ้าน
เรียบกริบเลยครับ
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในบ้าน True AF เรามักจะเห็นน้องเล็กแก๊งสาว 18 ดาริ่งอย่างนิวตี้ที่มักจะชิดใกล้และก็มีกิจกรรมร่วมกันกับพี่ใหญ่แสนอบอุ่นอย่างออฟตลอดมา
พ่อแม่
พ่อละ
มีคำว่าแม่แม่
แม่ แม่ของแม่
แม่อะไร แม่ของแม่
แม่ยาย
แม่ยายถูกต้อง
ขอโทษ
ไม่เป็นไร
ต้องการอะไรขอโทษที่ต้องการอะไรให้อะไร
ให้อภัย
อภัยถูกต้องครับ
เป็น 18 คะแนน
18คะแนน ต่อมาทีมที่ได้6คำ
และเรายังได้เห็นถึงพัฒนาการของคู่นี้ที่นับวันเนี่ยจะมีมากกว่าคำว่าพี่น้องนะคะ
ครับ
รู้สึกลำบากใจนะคะที่ต้องถามแต่อยากถามค่ะสเปคสาวเป็นไงคะ
ครับ สเปคสาวเหรอ อะไรก็ได้ครับแต่ขอให้เป็นผู้หญิงครับ คือไม่ใช่คือจะบอกว่า
ขอบคุณค่ะ
ต้องเข้ากับเราได้ครับ ก็เข้ากับคุณแม่ได้แล้วก็ อาจจะมีนิสัยที่คล้ายๆกับคุณแม่ครับก็จะต้องเป็นก็คงจะต้องเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
คุณแม่เรียบร้อยไหม
คุณแม่เรียบร้อยครับ
คุณแม่เรียบร้อยด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ว้ายยากแล้วเรา
สเปคของน้องนิวตี้เนี่ยเป็นแบบไหน
เป็นแบบพี่ออฟปะคะ ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ครับ
จีบหน่อยสิคะ
อะไรนะฮะ
จีบนิวหน่อย อันนี้ ในบ้านเนี่ยมีสาวอยู่7 คน 7 คน นึกเอาเองชอบใครมากที่สุดใครตรงสเปคใครที่แบบว่า ใช่ อีบ้า
คนที่ผมชอบที่สุดก็คือ
ในวันที่เราเห็นว่าเหตุการณ์ชักจะเป็นจริงขึ้นมา ซึ่งนักล่าฝันในบ้านก็เริ่มรู้สึกในเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกัน เลยมีการล้อกันจนนิวตี้เนี่ยเขิน แต่ก็พยายามปัดเบี่ยงเบนอยู่ตลอดนะคะ
มันชัดเจนตั้งแต่แบบอ๋อรู้ดิ
เขาชัดเจนตั้งนาน
แล้วแบบดวงสมพงษ์กันด้วยคู่เนี้ยแบบอะไรก็จับได้กันตลอด
เขาชัดเจนตั้งนานเขาไม่พูด เจง
เซ็งเนี่ยพูดแล้วเซ็ง ติดกับแบบมากเลย
เจนเป็นอะไรอ่ะน้ำท่วมอ่ะ เขาไม่โกหกอ่ะ
ที่แบบตื่นเต้นไปกับน้องด้วยแบบ
พี่ก็แบบ
ตลก
พี่ก็
ตอนถามอ่ะอุ้ยคงไม่ใช่เราแล้วแหละ
เอ้ยคือนิวแบบพยายามหา เล่นไง
อันนี้ใครพูดเนี่ย
คุณแจ
จริงๆ เอาแล้วไอ้นิวตี้กัน
อันนี้แต่ไม่เขินกันขนาดนี้นะ
เฮ้ยอันนี้มันไม่ได้เขินธรรมดาแล้วอันนี้มันแบบ you know
มากกว่าอีกเหรอ
yeah เธอเป็นมากกว่ารัก นี่